หลายหน่วยงานร่วมกันจับกุมแรงงานต่างด้าวเดินเท้ากลางป่าหลังหลบหนีทิ้งสัมภาระไว้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานจากอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากว่าเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดร่วมกับกองร้อยสกัดกั้นที่2กองกำลังนเรศวรกองร้อยฐานพรานที่3505ปกครองรับแจ้งจากชาวบ้านพบแรงงานจำนวนมากพร้อมสัมภาระผู้นำทางเดินเท้าในป่าท้ายหมู่บ้านแสมตำบล30,000อำเภอแม่ระมาดคาดว่าจะเป็นกลุ่มแรงงานผิดกฎหมายขอให้เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบต่อมาเจ้าหน้าที่ได้วิทยุขอกำลังสนับสนุนจากหลายหน่วยงานเข้าร่วมทำการตรวจสอบและจับกุมพบแรงงานตามที่รับแจ้งจำนวนมากกำลังเดินอยู่ในป่าจึงได้แสดงตัวขอตรวจค้นพบเป็นแรงงานต่างด้าวที่พยายามหลบหนีเข้าเมืองระหว่างเข้าแสดงตัวเพื่อตรวจสอบมีแรงงานกลุ่มหนึ่งเกิดไหวตัวทิ้งสัมภาระหลบหนีไปได้เจ้าหน้าที่จึงได้ไล่ติดตามเบื้องต้นทำการจับกุมแรงงานได้จำนวนทั้งหมด19รายเป็นชาย12รายหญิง7รายจึงควบคุมตัวส่งตรวจวัดอุณหภูมิตามมาตรการป้องกันโรคติดต่อแล้วนำส่งพนักงานสอบสวนพร้อมสอบสวนขยายผลถึงการจับกุมกลุ่มผู้นำพาซึ่งคาดว่าจะหลบหนีไปพร้อมกับแรงงานที่หลบหนีระหว่างการจับกุมคาดคงหลบหนีไปได้ไม่ไกลนักเนื่องจากฝนตกหนักตลอดทั้งวันในช่วงเวลาที่ผ่านมา